เรียนที่ไหน ราชมงคล
วิดวะม
ฮะ
วิดวะม
วิทย์มขอ ฉันก็เรียนวิทย์วานะแต่วิทย์มสจะไม่จบหรอก ปีไหนแล้ว
ผมเพิ่งจบ
เพิ่งจบ เออหาเงินก่อน หน่าขึ้นแหล่ดีแต่สัว นึกว่ามาเมื่อวาน อุตส่าห์บอกเขาบอกว่าดูแลน้องให้หน่อยบอกพี่อยู่ในห้องวีหนึ่งว่า ให้ติปน้องเขาหน่อย เข้าไปห้องวีหนึ่งยังเนี่ย เออวันที่สิบเก้าอ่ะบอสโจอ่ะ เขาอยากได้เด็กร้านเราอ่ะผู้หญิงสัก สองคน งานเปิด งานเลี้ยงของสาวน้อยของคายอ้อน่ะ แต่แต่บอสก็จะไปผู้หญิงสองคนแล้วผู้ชายสามคน ให้คิดเหรียญค่าตัวมา
เป็นหนูกับใบเฟิร์นก็ได้
เออแล้วไปผู้ชายน่ะมีใครบ้างเดี๋ยวเอาไปเปิดประสบการณ์ บอสโจน่ะ
ผู้ชายกี่คนนะคะ
ผู้ชายสาม
ผู้ชาย
ไปกับบอสนี่แหละเดี๋ยวเพราะว่าบอสก็จะไปรถตู้ไป
ได้
เออ สวัสดีครับทุกคนทุกคนอันนี้ มีเด็กใหม่ วันนี้ที่ร้านมานี่เรามีเด็กใหม่นะชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อบาสครับ
สวยมากนี่น้องอะไรนี่
เอมม่าครับ
เอมม่า
ชื่อบาสครับ
น้องบาสพี่น้อง ดีกีบ่ธรรมดาเด้อ บ่บอกแต่ว่ายังให้มาหาเอา ยังพระเอกหมอลำ ไอ้เต้ยเต้ยมีคนส่วนพี่ไปบันฝาง บ้านมาทำงานได้กี่วันแล้ว
วันนี้วันที่สองครับ
มันก็มาหน่อยเถอะ
หล่อเนาะ
เพิ่งมา
รอ หนาคือบอกอ้ำนี่แหละหนาหนาบานๆหนาแป้นๆแต่ว่าน่าจะมีมิติกว่าอ้ำอยู่
ทรงเดียวกัน
เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
คนเลย
เป็นคนเลยอู้อู้เลยให้ฟังหน่อย ก้อยก้อยก้อย ก้อยก้อยก้อยชาลินี ก้อยก้อยมีคนส่วนนั่นพี่ไปบ้านฝางเข้าไปจะข้าวบอทอมรากรส่วนไปไล่สดสบายสบายพะนะพี่โนดมาหาหน่อยพะนะเอาเบียร์มาหล่อฉันฉันว่าไปดอก ดูน้อง บอกเลยนะน้องบาสดีกีไม่ธรรมดานะจ๊ะเพิ่งจบหมาดๆนะจ๊ะรับรับปริญญาวันไหน
อ่าสิบแปดสิบเก้า
กันยา
ธันวาครับ
ธันวา รู้ไหมอยากรู้ไหมจบคณะอะไรทุกคนวิศวะมขอนะจ๊ะ พี่มีรู้รู้ไหมว่าพี่ทำโครงการหมู่บ้านด้วย ไปสมัครกับพี่กล้วยไป จบจบจบด้านอะไร เขียนแบบก็หรือวิศวะอะไร
อ่าคือมันมันก็เรียนรวมครับผม
ฮะ
มันอะถ้าถ้าจะเจาะแยกมันจะเป็นปอโท
โล
ใช่ถ้าจะแบบเรียนเฉพาะทางก็จะมีแบบพวก โครงสร้างหรือว่าแบบ
ฝากน้องบาสด้วยนะครับไอ้กิ๊กอยู่ไหมกิ๊กกิ๊ก กิ๊กอยู่ไหนกิ๊กลุงนภาออกมาหากิ๊กกิ๊กออกมาหา กิ๊กออกมาหาหน่อยเร็วๆอยู่ร้านมานิดเร็วๆจะมือนี้จะพาไปโอนอัว วันนี้จะพาไปวันเกิดไอ้จุ้ยพาไปหาธรรมรากรพาเธอไปหมดเลย กิ๊กเอ็นดูน้องเขาหน่อยทุกคนฝากเอ็นดูน้องเขาหน่อยนะโอนเงินให้บอสโนตได้นะ บ่าวหมอลำเขาฝากขอคิดบ่าวเจ้าของหมอลำเขาฝากขอคิดว่า ย่ามสูหลักกินกันสูจะไปเสื่องกันอย่าให้เจ้าของหมอลำอยากนำเด้ออันนี้ก็ฝากไว้ให้คิด รู้อยู่ใช่ไหมว่าพี่ทำธุรกิจอะไรบ้าง
ก็รู้อยู่ครับ
เหตุการณ์บ้านมาดีๆเด้อ มาโหลดเดี๋ยวพี่พามาตัวแล้วเมื่อไหร่คนในหลายพี่พามาตัวเอาเงินลูกค้าเฮาเฮามันสายตัวรู้แล้วเฮามันนักต้มตุ๋นอยู่แล้วพี่น้อง ดูข้างๆคิดว่าน้องบอลบอลไหนวะ บอลไหนอ๋อบอลไหนแดนเซอร์ผมมันเหรอ กิ๊กอยู่ขอนแก่นไหมได้อยู่ขอนแก่นมาร้านมานี่ตอนนี้เลยวันนี้ฉันจะพาเธอไปทัวร์จริงๆฝากน้องบาสด้วยนะคะเพิ่งมาทำงานได้สองวันเองนะ ไอ้น้องบาสมีความคล้ายกับโซดาอยู่นะ บ่คล้ายหรอกวะโซดามานี่นะ ไม่คล้ายคล้ายอยู่มานั่งนี่ได้สิมันนี่ บักอันนี่ บักโซดาหล่อเสื่องแต่เจ้าของร้าน
โซดาไม่ได้หรอก
โซดาน่ะล่อเสื่องแต่เจ้าของร้านนะอุ้ยดูเด็กร้านมานิดเรานะนี่ มีเตอร์ขอนแก่นกับไปล่อปันนี่เด้อกูเห็นมาแล้วอุ้ย กัดหยอกพี่เซ้งนะหยอกพี่เซ้งนะทุกคนนะ
ร้านเราก็ไปเนี่ยครับ
เฮ้ยน้ำบัววันอยู่แล้วกิ๊กอยู่ขอนแก่นไหมถ้าอยู่ขอนแก่นออกมาร้านมานิดเร็วๆเลยโอ้เสียใจ
เข้ารอบ
น้องอยู่กทม
บอสแมวบอสแมว
ไหนบอสเมล เอฟโซดาพนายิหันมา โซโซดาเขาบ่ผสมพันธุ์กับผี โซดาไม่กินคนตายแม่ คนตายเขาบ่ผสมพันธุ์ หน้าคล้ายๆกันนะผิวพรรณดีมากเลยบอกเลยว่าส่งแบบนี้นะคอยบอกเลย แก้วน้ำพี่น้อง เป็นคนเลยด้วยนะเขาจะฉันบอกให้เป็นคนเลยด้วยนะทุกคนนะ อย่ามาหาถามเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าผู้ใดผู้นี้เป็นแฟนกันเรื่องข่อยบุหูน้ำดอก อย่ามาหาถามสลอสแล โซดาไม่ใช่ห้าหกจ้ะโซดาห้าแปดจ้ะฉัน confirm ถ้าต่ำกว่าห้าแปดเอาตีนเหยียบหน้ากูเลย มันอยากขึ้นบักโซดามันอยากขึ้นลิฟต์ล่อสีบอสตะมึงเหมือนมาพูดบักฮานี่ เจ้าขอยังข่อยใส่แตกเลยเอามัน อยากฟังเจ้าบอกพื้นคนจาพร้อมฟังแล้วอยากฟังเรื่องอะไรพูดมาเอาจริงสิเดี๋ยวจะให้น้องโซดากับน้องบาสไปทำงานแล้วนะถ้าใครมาร้านมานิด บาสเข้าวันไหนบ้าง
น่าจะช่วงนี้ก็น่าจะมาเกือบเกือบทุกวันว่า
ประจำนะครับบอส
ได้หมด
เพราะว่าช่วงนี้ก็บาง
บอสไม่ติดเออได้หมดแต่ว่าอยากให้อาทิตย์หนึ่งอยากให้พักสองวันให้ไปใช้ชีวิต ในอันดับแรกที่ต้องมาบ่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเพิ่งมาทำงานเรายังไม่ไม่มีลูกค้าประจำฉะนั้นเราต้องมาบ่อยๆพี่จะบอกให้นะ การจะการจะได้เป็นเด็กร้านมานี่แต่ไม่ใช่เป็นง่ายๆนะเธอขนาด มิสเตอร์ขอนแก่นยังให้เด็กร้านมานิดเข้าไปทั้งสองคนฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจคุณว่าเขาจะมองเรายังไงให้สนใจแค่เราอะว่าเรามองเรายังไง อะไรที่มันทำเรามันได้เงินเราไม่ได้เบียดเบียนใครหนูทำไปเลยลูก นอนแดกมามานอนสักบาวอีหองไม่ได้ประโยชน์ทั้งดอก โอเคให้น้องไปทำงานแล้วบ๊ายบาย
ที่ร้านนะครับผม
เปล่ามาเร็วๆขอยุฮัน มาจกตาข่อยเนี่ย บอกน้องโซดาห้าเก้าจ้ามาเดี๋ยวนี้บอกจุ้ยมาหน่อย แม่แม่บักจุ้ยอยู่นั่นบอกบอกบักจุ้ยกับทีมงานมาเลี้ยงอยู่อยู่นี่เดี๋ยวลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วๆบอกอีสานนครศรีมาเลี้ยงที่นี่เลยเร็วๆเอาแต่ทุน ชอบชอบบอกน้องขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องเขาต้องสอนเด้ พัดรู้ไหมว่าจบอะไรวิศวะมขด้วยนะวิศวะมขนะ อยากมาทำงานร้านมานิดนานแล้วพะนะอยากไม่งานร้านมานิดโดนแล้วพะนะ เอาที่นี่รายได้เด็กก็ดีอยู่เดือนหนึ่งบางคนก็ได้เป็นแสนพี่น้องเลิกเที่ยงคืนเนาะ ไม่ได้เสียยังหลายแหมไปเสียให้เขาจกเขาบายให้เขาหอมให้เขายังอยู่ซื้อพี่น้องเอ้ย สอนมันเอาบางคนหล่อๆน่ะบางคนหล่อๆแบบเทศดีๆกับสิคิดว่าเป็นเด็กเป็นแค่เด็กเสิร์ฟจังสันจังสี่ เลิกคิดได้เลยลูกเลิกคิดเลยว่า อย่าเอาคนอย่าไปสนใจคนอื่นว่าจะมองเรายังไงให้เราสนใจที่ตัวเองผมก็สอนว่าให้เราสนใจตัวเองว่าเราอะมองเรายังไงเออ ไปย่ำไหนบ่เคยเจอบอลโนเลยถ้าข่อยมาซุมือข่อยกับเมาตายพี่น้องก็ซ้ำนี่ข่อยกับเมาแล้วเห็นมั้นี่หน้าใสมากบอลโนหน้าใสมากพูดเลย อยากไปทำค่ะแต่ติดตอมอโอ้ยไม่ไงเอ้ยจะออกเธอเหยียบเมืองไทยไม่ได้นะไม่ใหญ่เลดี้นะเธอคดีเยอะนะ เธออย่าวุ่นวายนะ เธอโทรหาฉันนะฉันไม่อยากจะเล่านะ ร้านเราไม่ได้มีแต่ผู้ชายนะร้านเราก็มีผู้หญิงอยู่ มานี่หน่อยลูกร้านเราก็มีผู้หญิงอยู่นะสวยไหมนะดูสิสวยมากเห็นบ่ ร้านฉันก็มีผู้หญิงเอาไปเสิร์ฟ ผู้ชายอยู่นะเออ สิมาว่าร้านฉันเป็นบาร์ห้องบาร์โฮสบ่ได้เด้อ ร้านฉันคือร้านอาหารจ้ะ ร้านฉันคือร้านอาหารนะครับฉะนั้นเวลามาไม่ต้องค้าต้องเขินนะ เราเป็นร้านอาหารนะทุกคนนะ อยากโอนอัวจัง เป็นอ้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลำบากลำบากเด้อสัว เป็นพี่ชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลำบากมาก มือหนึ่งมือหนึ่งว่าเห็นอย่างขาตอบแต่คำถามคน ใครอยู่ใครอยู่ฉันมีไฟโคตรสก บิ๊กบิ๊ก พนักงานใหม่มาหล่อมาก จบวิศวะมขเพิ่งจบมันมาเลยชื่อน้องบาส วันนี้อยู่กทมจ้าต่อไปนี้ฉันก็จะกลายเป็น โฆษกประจำตัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะเพราะวันนี้แม่เลดี้ก็โทรหาฉัน คิดถึงนะคิดถึงเธอนะฉันเห็นเธอเมื่อคืนฉันดีใจมากเลยนะเธอรู้ไหม เพราะว่าเธอไม่สนใจฉันแล้วไม่ใส่ใจพี่คนนี้แล้ว ไม่ใช่ ลักหนีน้องเพราะว่าผมมีงานน้ำเศร้าตะเศร้าเลยเฝ้าลักหนี โฆษกสาวท่านหนึ่ง แม่ใหญ่เลดี้น่ะชอบโทรมา สอบถามข้อมูลดีๆเด้อ บิ๊กบิ๊กพี่กินตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ฉันกินตั้งทุ่มหนึ่งฉันเอาไหว้ไปล่างหนึ่ง ฉันเมาฉันเจอเหล่าเพี้ยวบ้านเอบี นะครับฝาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเด้อ ช่วงนี้ดวงแล้วตก หยอกน้องนะครับคิดถึงน้องมากนะครับผม วันนี้บอสโนตอยู่ร้านนะครับพร้อมจอยมากนะครับ ทำมาละก่อน inbox มาบอกว่าพี่โน้ตมาหานโยบายฝางเขาไล่สดแบบจอยๆอยากให้มาหาครับเต้าหยอง ก็เลยบอกว่าวันนี้ฉันเข้าร้านจะท็อปเธอพูดช้าเกินไป บ่าวหมอล่ำฝากขอคิด กระเทย ก็คือกระเทยถึงที่ผมสั่น มึงก็เป็นกระเทย เจ้าของวงหมอลำฝากขอคิดอย่าคิดว่าเจ้าของเป็นเกย์ ผมสั้นไม่ได้แปลว่าเกย์ลูก เต้นเมื่อเราก็ไปรอสีกันสู้น่ะ อีสานนครศรีเด้อ บอสบิ๊กอยู่หน้าเวทีแต่หักหักสิไม่แต่หักหยัง เอ้ย หยือว่าสั่น เพิ่นไปเล่นคอนเสิร์ตมาหน้าเพิ่นหยือว่าสั่นเอากระดาษทิชชู่ซับออกกันไม่เดินโอ้ยแป้ง พับหลายคัก คุณหมอไปกับเพื่อนครับ ไปกับเพื่อนสาวครับคุณหมอกับเพื่อนสาวนัดผู้ชายไว้ครับ เขากับสิมีแกงกับเชยเขาได้พี่น้องหมอกรวินน่ะ เดี๋ยวสิไปโพตะเข็บชายแดนลาวเจ้าอย่ามาเอาดีนะแม่ น้องเกียรติมานี่สิ อันนี้นะครับน้องกิตนะครับดูหน้าน้องกิตหน่อยหล่อไหมทุกคน
สวัสดีครับ
หล่อไหม น้องกิตหุ่นดีมากคอยบอกเลย อันนี้คอยบอกเลยว่าใหญ่มาก เอามันก็หัว เวลา เวลากูขายของให้มึงนี่มึงหัวติ ฝากน้องๆร้านมานี้ด้วยนะครับ โอเคพี่น้องไปแล้ว รีบมาเลยเจอมานิด เจอกันมานิดเร็วๆออกมาตอนนี้